สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม รถไถ นะครับค่าย YANMAR ตอนนี้ค่าย YANMAR EF514T ครับ ไถพาน6ครับ เดี๋ยวรอชมครับทุกคน อันนี้เป็นรถไถ พี่เขยแถวบ้านนะครับแถวบ้านพ่อตา นะครับแกไถอยู่หลังบ้านก็เลย ถือโอกาสดีครับ มาถ่ายคลิป ให้ ทุกคนได้ชม นี่เลยครับไถแบบ นิ่มๆ ดูปลายท่อของเขาดิ <laughs> เอาปลายท่อรถเก๋งเนี่ย มาใส่ปลายท่อนะครับ โอ้ พามาชมมุมนี้กันหน่อยครับทุกคน โอ้โหดู ปลายท่อนะโอ้ผมชอบมากเลยปลายท่อเอาปลายท่อรถเก๋งมาใส่ครับ ไถมันๆเลยครับ ตัดมาชมมุมนี้ครับทุกคนมานู่นแล้วครับ มาแบบแรงๆเลยครับ เร็วแรงทะลุโคลน ทะลุขี้ตม <laughs> ผมยังไม่เคยดูเหมือนกันนะ เจ้า YANMAR ไถนาปั่นนา อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมเลย ลุยน้ำไถครับ <laughs> ทุกวันนี้ก็ นาที่ยังไม่ได้หว่านข้าว ก็มีเยอะ นะครับ โอ้ เละ อันนี้เป็นนาดินทรายครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีมากครับที่บ้านพ่อตาครับเดินออกมา ไม่กี่ก้าว นะครับก็ เป็นทุ่งนาหมดเลย เหมาะสำหรับทำบ่อดินมากนะแถวนี้นะครับแต่ว่า ชาวบ้านเขาคงไม่ให้ทำนะครับเพราะว่า ทางมันแคบทางมันเล็กนะครับ มาชมมุมสวยๆครับ มุมบรรยากาศดีๆครับ แต่ว่า พี่ชาญเขาไม่ได้เอา ที่ตีดินลงนะครับ เราเดินตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ <laughs> โอ้สุดจัดมากครับแดดออกแล้วครับ ฝนตก 3-4 วันซ้อนเลย ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ย นี่ก็ ลงผานหกครับไถให้ลุงป้าน้าแถวแถวบ้านนะครับ <laughs> ดูปลายท่อไอเสียของเขาเนี่ย เอาปลายรถเก๋งมาใส่นะ <laughs> โหดมากเลย ไปจวดจวดเลยลูกพี่ <laughs> จวดยาวๆเลยครับ ยังอยู่กับที่เจ้า YANMAR ครับ EF514T ครับ โอ้ มุมนี้สวยมากครับ โอเคครับทุกคนครับ พาทุกคนมาดูเจ้า YANMAR EF514T นะครับ ของพี่เขยนะครับ มุมหล่อๆ มุมสวยๆนะครับ ไถนามันๆนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ